สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ ครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็จะมีพระสมเด็จ นะครับนะมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันเลยนะครับนะ พระสมเด็จนี่จัดถือว่าเป็นสุดยอดพระเบญจภาคีเลยนะครับนะอ่ะ ช่องทางการติดต่อนะครับนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะและมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับนะช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะ <coughs> นี่นะครับเรามาแบ่งปันกันองค์ละห้าร้อยบาทเลยนะพี่นะครับวันอาทิตย์ นะครับนะวันหยุดสุดสัปดาห์กันไปเลย อ่ะเริ่มกันด้วยองค์ที่หนึ่งเลยนะครับนะเป็น พิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับนะ <coughs> นะครับคาบกุเดิมๆเลยนะครับนะคาบกุเดิมๆเลยครับโอ้โหพี่ดูครับ เนี่ยครับอือ นะครับคาบกุเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ ครับเตรียมกระดาษปากกาให้ดีๆนะพี่นะเตรียมกระดาษปากกาให้ดีๆนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับจดจดแล้วโทรมาด้วยนะพี่นะโทรมาปิดได้เลย <coughs> เนี่ยครับ นี่เป็น ด้านหลังนะครับนะนี่ครับเป็นพรมเส้นแดงๆนะพี่นะอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับนะ นะครับเป็น พรมแดงนะพี่นะที่ว่าวางไว้ในถาดแดงนะครับนะ นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนะองค์ที่หนึ่งอ่ะห้าร้อยบาทครับ <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่สองนะครับนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ เนื้อตุบตับเลยพี่ดูครับอือหือ นะครับเนื้อเก่าๆเลยพี่ นะครับโอ้โหพี่ดูคราบ เก่าๆเลยนะครับ <coughs> นะครับมวลสารวัดระฆังเลยนะพี่นะมวลสารวัดระฆังเลย โอ้โหดูครับ ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่สองนะครับนะ อ่ะองค์ที่สองนะครับนะห้าร้อยบาทครับ <coughs> ไปนะครับเป็นองค์ที่สามนะครับนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีเล็กนะพี่นะเป็นพิมพ์เจดีเล็กเลย อื้อหือ ไปดูเนื้อดิ นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นโซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ โซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลย <coughs> มาดูใกล้ๆกันเลยครับพี่ เนี่ยครับ กลางเกตเขาจะมีปุ้มๆนะพี่นะ อันนี้คือตรงตามแบบตามตำราเลยนะครับ เนี่ยครับ อื้อหือ นะครับ โอ้โห นะครับ ด้านหลังนะครับ สังเกตเลยนะครับ มีผงวิเศษเลยพี่นะ เม็ดดำเม็ดแดงเต็มเลยนะครับนะ นี่ครับ รายการที่สามนะครับนะ รายการที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ <coughs> นี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับนะ นะครับ การวางแขนนะพี่นะ เรียวเล็กเลย นะครับ อื้อหือ มวลสารนะพี่นะ มีมวลสารชัดเจนนะครับ ราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองนะพี่นะ แค่ห้าร้อยบาทนะครับนะ แค่ห้าร้อยบาทเอง นะครับ อื้อหือ เม็ดดำเม็ดเล็กๆเลยนะพี่นะ มีหมดเลยครับพี่ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงครับพี่นะ อ่ะ รายการที่สี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับนะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อพระนี่ยุบย่นเลยนะครับนะ เนื้อพระนี่หดตัวยุบย่นเลย โอ้โห เนี่ยดูครับ คราบฝุ่นคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับนะ นะครับ เนื้อขาวนวลนะครับ มีมวลสารชัดเจนนะครับ เนื้อพระนี่ยุบย่นเลย ดูซุ้มนะครับ หดตัวเป็นเกลียวเลยนะพี่นะ นะครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านหลังครับ จะเป็นหลังเรียบนะครับนะ เนื้อพระนี่ออกการยุบย่นนะครับ อ่ะ นี่ครับ รายการที่ห้านะครับนะ <coughs> ไปนะครับ รายการที่หกนะครับนะ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ หลังกระดานนะพี่นะ หลังกดพิมพ์แบบกระดานเลย เนื้อสวยเลยนะพี่นะ นะครับดูครับโอ้โหดูครับพี่ ซุ้มนี่หดเลยนะครับนะซุ้มนี่หดเลย ครับมีเส้นใต้ฐานคมๆเลยนะครับ เนี่ยครับด้านข้างครับเป็นขอบตัดแบบนี้เลย โอ้โหสวยงามเลยครับพี่ นะครับด้านหลังเป็นการกดพิมพ์แบบกระดานนะพี่นะแยะแยะแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับนะจัดไปเลยนะครับนะรายการที่หกนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับนะ เนื้อแก่มวลสารมากเลยนะครับนะ เนี่ยครับเนื้อแก่มวลสารจัดจ้านดีจังเลยนะครับ นะครับโอ้โหพี่ๆดูกันนะครับเบิงเบิงแน่ดูครับโอ้โห เนี่ยครับเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะครับนะ ครับเนื้อกระยาศาสตร์เลยนะครับนะเนื้อกระยาศาสตร์เลย นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับนะองค์ที่เจ็ดนะครับนะจัดไปเลยนะพี่นะ สวยงามแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่แปดครับ อ่านี่เลยครับเป็น พิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับโอ้โหครับหลังเรียบแบบนี้เลยนะพี่นะหลังเรียบแบบนี้เลย ครับพิมพ์ทรงชัดเจนดีนะพี่นะดูพิมพ์ทรงนะ มีกรอบกระจกชัดอยู่นะครับนะ มาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ครับองค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มเลยนะครับ <coughs> นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับฐานคมๆเลยนะพี่นะฐานคมๆเลย ชายจีวรชัดเจนนะครับนะมีคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลย องค์นี้เลยนะครับนะรายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปด ครับมีรอยปูไต่ด้วยนะพี่นะนี่ครับรอยปูไต่เลย รายการที่แปดครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับนะ นี่เลยครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่มีกรอบกระจกนะครับและด้านหลังนะครับมีการกดพิมพ์แบบกระดานเลยพี่นะดูครับเป็นนี่ครับแผ่นหนึ่งสองแผ่นสามแผ่นเลยนะครับ โซนนี้ออกสีน้ำตาลนะพี่นะเป็นโซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลย เนื้อแห้งแก่งดีนะครับนะเป็นผนึกเลยนะครับ นะครับโอ้โหดูครับพี่ โซนแบบนี้นี่น้ำมันตังอิ้วเรียกพี่เลยนะพี่นะ นะครับ โอ้โหดูครับ ชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะพี่นะทักไลน์หรือโทรมาได้เลย อยากสนใจองค์ไหนนะครับนะ จัดไปเลยนะครับนะอย่ารอช้านะครับนะ โอ้โหดูครับพี่เนี่ยครับรอยกดหลังแบบกระดานเลยนะครับอ่ะรายการที่เก้าครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นะครับหลังยุบยุบย่นย่นเลย พิมพ์ทรงดีนะพี่นะองค์นี้พิมพ์ทรงดีเลย คราบฝุ่นคราบแป้งเดิมๆนะครับ <coughs> นะครับโอ้โหพี่ครับขึ้นกล้องเลยนะครับดูคราบฝุ่นคราบแป้งเดิมๆเลย นะครับซุ้มนี่โอ้โหเต็มเต็มเลยนะพี่นะ นะครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยครับเนื้อพระนี่ยุบย่นนะพี่นะ เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบเลย รายการที่สิบนะครับนะ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับ นะครับโซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ นี่ครับ ดูครับเนื้อพระยังดูชุ่มฉ่ำเปียกน้ำมันตังอิ้วอยู่เลยนะพี่นะ นะครับดูครับโอ้ ครับมีเม็ดแร่นะครับนะเม็ดแร่เม็ดเขียวเลย รายการที่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่ด้านหลังมีภาษาจีนด้วยนะครับ เนี่ยครับและเนื้อพระองค์พระนะครับมีการผ่านการลงรักมานะพี่นะ นะครับจะเนื้อแห้งแก่งเลยนะครับซุ้มลึกๆเลยนะพี่นะ <coughs> ซุ้มลึกๆเลย นะครับ ดูครับพี่เนี่ย ฐานคมๆเลยนะครับนะครับเนื้อพระนี่จะออกแห้งแก่งเลยนะพี่นะแห้งแก่งเลย นะครับเม็ดมวลสารพระซุ้มกอนะครับนะมีครบเลย <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหพี่เอ้ยดูครับ นะครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูครับภาษาจีนนี่แห้งเลยนะพี่นะ อ่ะนี่ครับรายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ วันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อนี่ ออกโซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะดูครับเนื้อพระนี่ยังดูเปียกๆชุ่มอยู่เลย อืม เนี่ยครับเขาเรียกว่าโซนหนึกนุ่มเลยนะพี่นะ ครับเกศทะลุซุ้มเลยนะครับนะผงเม็ดดำเม็ดแร่นะครับเม็ดต่างๆนะครับพิมพ์ฐานคมๆชัดเจนนะครับ นะครับอือหือแล้วดูพี่ดูเนื้อดิแยะแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห เป็นเนื้อพระมวลสารเลยนะครับนะ นี่เลยครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่ ขออภัยนะครับนะเมื่อกี้รายการที่สิบสามนะครับนะนี่องค์นี้รายการที่สิบสามนะครับอ่ะต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่นะครับนะ <coughs> นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเป็นรอยกดพิมพ์แบบกาบกาบหมากนะครับนะ โอ้โหดูครับเนี่ย นะครับโอ้โหครับเกศทะลุซุ้มนะพี่นะคราบฝุ่นคราบหิ้งเลย นะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยครับเห็นไหมครับคราบฝุ่น คราบหิ้งเดิมๆเลยครับ นี่ครับรอยกดพิมพ์แบบกาบหมากเลยนะพี่นะดูครับ อือหือ นะครับมันจะเป็นอิสระนะครับ มันจะลึกบ้างเล็กบ้างนะพี่นะเป็นร่องรอยนะครับของกาบหมากนะครับนะอ่ะรายการที่สิบสี่ครับ ไปรายการที่สิบห้านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สังคติมีหูนะพี่นะ เป็นของกุวัดบางขุนพรหมนะครับนะเนี่ยครับมีคราบกุบางๆเลยนะพี่นะ มีคราบกุบางๆเลย เนี่ยครับโอ้โหดูครับ คราบกุเดิมๆเลยนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่สิบห้านะครับนะ พิมพ์สังคติมีหูกุวัดบางขุนพรหมนะครับ ไปรายการที่สิบหกนะครับหน้าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ โอ้โหเนื้อนี่ไม่รู้ว่าสัวตัดเลยนะพี่นะ นะครับ เนื้อฟะเนื้อพระนี่ฟูเลยนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โห ให้พี่ๆดูดิ เห็นไหมครับว่าเนื้อพระนี่ฟูเลย นะครับมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับนะมวลสารนี่เกิดการยุบย่นเลยพี่นะดู โอ้โห เนี่ยครับดูด้านหลังครับพี่โอ้โหยุบย่นเลย รายการที่สิบหกนะครับนะรายการที่สิบหกนะพี่นะ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนี่ออกขาวนวลอมเหลืองเลยนะครับนะเนี่ยครับนี่แบบ โซนน้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ นะครับ สวยดีนะพี่นะสวยดีเลยนะครับหูยานนะถึงไหล่เลยพี่ ดูใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยครับ นะครับหูถึงไหล่เลยนะครับหูถึงไหล่เลย นี่ดูมวลสารสิครับ เนี่ยครับเม็ดแดงนะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์เกต บัวตูมนะครับนะ <coughs> ไม่ใช่นะพี่นะองค์นี้นะครับต้องขออภัยนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะ อ๋อนี่ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ ครับแป้งเดิมๆเลยพี่ ดูครับเกตตรงกลางจะมีปุ้มนะพี่นะเพราะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์เจดีเลย ครับมีคราบแป้งเดิมๆครับนะครับฐานชั้นแรกนี้ <coughs> แอนเหมือนหัวเรือเลยครับ นะครับโอ้โหแล้วดูมวลสารนะครับยุบย่นอย่างแบบนี้เลยนะพี่นะดูขอบตัดสิครับ โอ้โห <coughs> นะครับด้านหลังนะครับ รายการที่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหเนื้อนี่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำมันตังอิวเลยนะพี่นะ <coughs> นะครับดูแล้วแบบเป็น ผนึกเดียวกันเลยนะพี่นะ นะครับแบบขึ้นแบบเป็นแบบ เห็นได้ชัดเลยนะพี่นะตาส่องกล้องไปเนี่ย เห็นไหมแสงน้ำมัน <coughs> แสงไฟนะครับนะจะเล่นกับแบบก็เรียกอะไรแบบค่าเนี่ยครับน้ำมันตังอิวเห็นไหมพี่นะมันจะวะวะเงา มันจะวาวับเลยพี่นะ นะครับดูครับแบบเหมือนแบบยังเนื้อพระนี่ยังเปียกๆอยู่เลยนะพี่นะ นะครับ นะครับมวลสาร นี่ดูด้านหลังนะครับโอ้โหยังเปียกๆอยู่เลยนะพี่นะดูครับ คือเนื้อนี่โซนแก่น้ำมันตังอิ้วเลยพี่ อ่ะรายการที่สิบเก้าครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับนะองค์นี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่กุวัดบางขุนพรหมนะครับนะ นี่ครับคาบกุ บางๆเลยครับ เส้นซุ้มจะเรียวเล็กนะพี่นะเพราะว่าถูกถอดแบบ มาจากวัดระฆังอีกทีหนึ่งนะพี่นะ นะครับโอ้โหดูคาบผูนะพี่เนี่ยครับขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยครับพี่นะ สวยจัดเลย อย่ารอช้านะพี่นะองค์ละห้าร้อยบาทนะครับนะ ด้านหลังครับ มีคราบกุบางๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบนะครับนะรายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ก็เป็น <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับนะกุวัดบางขุนพรหมอีกองค์หนึ่งนะพี่นะ ตรงนี้คราบกุบางๆเลยครับ โอ้โหดูครับ นะครับโอ้โหพี่ๆดูคราบกุนะครับเนี่ย เส้นซุ้มจะเรียวเล็กนะครับนะ นี่ครับคราบกุเดิมๆบางๆเลยนะพี่นะ มีให้เห็นด้วยนะครับนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะมีคราบแป้งเดิมๆเลย ดูขอบตัดนี่นี่พี่ จุบย่นเลยนะครับนะ เนี่ยครับ คราบผงคราบแป้งยังอยู่เลยนะพี่ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะเนี่ยครับเท้าชัดเจนเลยเท้าคมๆเลย เนี่ยขอบแยะๆแบบนี้เลยนะพี่นะขอบแยะๆแบบนี้เลย หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังเรียบเนี่ย เนื้อพระนี่หดตัวยุบย่นเลยอ่ะรายการที่ยี่สิบสองครับ ไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับนะ ตรงนี้ครับเลี่ยมใสมาเลยนะพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นะครับค่ะพี่ๆท่านไหนนะครับจะเอาไปเลี่ยมขึ้นกรอบนะครับพร้อมเลยนะพี่นะเนี่ยพร้อมเลย นี่เลี่ยมใสให้แล้วนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหมีคราบกุด้วยนะพี่นะดูครับ นี่น่าจะเป็นวัดบางพรมหรือเปล่านะพี่นะเพราะมีคราบกุนะครับเพราะว่าเส้นซุ้มอะไรนี่เรียวเล็ก องค์พระชัดเจนเลยพี่ดูครับ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ <coughs> นะครับคราบกุเลยนะพี่นะเห็นไหม มีรอยปูไต่นะครับ นี่ครับเป็นจุดๆเลย ชื่นชอบยังไงก็ทักมาได้เลยนะพี่นะทักมาได้เลยอ่ะรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะครับนะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพร้อมกรอบทองเหลืองโบราณเลยนะพี่นะ นี่ครับดูครับเนื้อพระเก่าๆเลยพี่ดูครับ คราบแป้งเดิมๆเลยครับ มวลสารพระซุ้มกอนะพี่นะนี่ครับพระพักกลมเป็นผลมะตูมเลย พร้อมกรอบทองเหลืองเลยนะครับนะพร้อมกรอบทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับนี่ดูครับมวลสารพระซุ้มกอนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะรายการสุดท้ายนะครับนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ <coughs> หากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะพี่นะเดี๋ยวจะมีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันอีกทุกๆวันเลยนะครับนะ สนใจนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะพี่นะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยอ่ะครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ